อาหารญี่ปุ่นสูตรคนญี่ปุ่นแท้ๆในราคาหลักสิบปลื้มจนอยากจะชวนเพื่อนมากินด้วยเลยอะ ไอด้าพาทุกคนมาร้านอาหารญี่ปุ่นสูตรคนญี่ปุ่นแท้ๆในราคาเบาๆที่ตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4เป็นร้านที่ไอด้าเคยมาเมื่อ7ปีก่อนผ่านไป7ปีแล้วราคาและรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง เราอยู่ที่หน้าร้านปลื้มสุโก้ยเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับทานอะไรดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยแล้วอย่างนี้จะไหวเหรออย่างนี้จะไหวเหรอที่ไหวนี่ไม่ใช่ไอด้านะราคาเดิมขนาดนี้พี่จะไหวเหรอ
ไหวครับน้องทานได้พี่ก็ขายไหวครับผม
คือผ่านไป7ปีแล้วอะราคายังเท่าเดิมสุดยอดพี่คะเอายากิโซบะ
ได้ครับ
49 บาทเองเหรอพี่ ราเมงซุปทงโคสึหมูทอด79เหรอไก่เทริยากิ59 บาทเองเหรอคะ
ครับผม
ข้าวหน้าหมูตุ๋น69 แกงกะหรี่หมูทอด69 เอาสลัดหมูทอด59อุ้ยสั่งเยอะมากเลยไม่เป็นไรแต่ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวเรียกเพื่อนมา
6รายการ384 บาทครับ
ไม่ถึง4ใบแดง my god
ปลื้มสุโก้ยเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2559 นะครับผมก็บังเอิญว่าได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นชาวญี่ปุ่นซึ่งก็ทำอาหารอยู่แล้วที่ญี่ปุ่นก็เลยชวนกันมาเปิดร้านเล็กๆที่ลาดสวายตรงนี้ครับผมหลักๆของเราที่จะนิยมเนี่ยคือยากิโซบะนะครับแกงกะหรี่แล้วก็คาสึด้งที่ทุกซอสที่เราใช้เป็นตีขึ้นเองทั้งหมดเลยครับก็เนื่องจากว่าเราต้องการให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงร้านปลื้มสุโก้ยได้ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตามคุณมีตังค์49 บาทคุณสามารถอิ่มได้แล้วกับยากิโซบะของเราคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยคุณภาพนำราคาไว้เพื่อให้ลูกค้าเกิดความคุ้มค่าแล้วก็สามารถทานได้เป็นประจำทุกวันครับ เราก็ต้องเลือกวัตถุดิบจากแหล่งที่เราไว้ใจได้นะครับมีมาตรฐานในการผลิตซึ่งหลักๆแล้วก็จะมาจากทาง CP เพราะว่าสินค้ามีคุณภาพนะครับผมเป็นสินค้าที่ใหม่แล้วก็สดอีกทั้งยังสามารถจะส่งให้เราได้ทุกวันตามเวลาที่เราต้องการด้วยครับลูกค้าก็ชื่นชอบครับให้การตอบรับที่ดีตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ลูกค้าบางท่านเนี่ยทานทุกวันตั้งแต่7 ปีที่แล้วจนทุกวันนี้ก็ยังคงทานอยู่
และนี่เลยอาหารญี่ปุ่นสูตรคนญี่ปุ่นแท้ๆในราคาหลักสิบคุณภาพแบบเกินราคามากๆเรามาเริ่มกันที่ข้าวหน้าไก่เทอริยากิกันก่อนเลยดีกว่ารู้สึกได้ถึงความจุยซี่ชุ่มฉ่ำของไก่และเทอริยากิ หวานนิดๆเค็มหน่อยๆกลมกล่อมมาก แล้วข้าวเขาก็ใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยแบบมีความเม็ดสวยมีความเหนียวกำลังดี ที่เนี่ยเขามีซุปให้ด้วยตั้งอยู่ด้านหลังไอ้ด้านี่เลยสามารถมาตักฟรีได้ ข้าวหน้าหมูตุ๋นหมูเขาให้มาแบบเยอะมาก มาแบบทั้งชิ้นเลย ตัวหมูเนี่ยเขาเอาไปทอดก่อนแล้วก็เอามาตุ๋นกับน้ำซุปที่มีไข่แล้วก็หัวหอม ได้ทั้งความกรอบเล็กๆ และความนุ่มเบาๆของหมูและไข่ ราเมงซุปทงคตสึแล้วเขาก็จะ top มาด้วยหมูทงคัตสึแบบนี้เลย วิธีการกินแบบคนญี่ปุ่นนะคะ เราจะต้องชิมน้ำซุปกันก่อน เส้นมีความเหนียวนุ่ม ข้าวแกงกะหรี่หมูทอด น่ากินมาก น้ำแกงกะหรี่เนี่ยรสชาติแบบหอมกลิ่นเครื่องเทศ แต่ว่าไม่ได้แรงเกินไป คือทานง่าย รสชาติแบบกลมกล่อม และที่นี่เนี่ยเขาก็เลือกใช้หมูและไก่จากทาง CP ที่มีความสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน ที่ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อย จัดจำหน่ายโดยโลตัสซื้อคุ้มครบจบในที่เดียว ปลื้มในราคาสุโก้ยในรสชาติ เพราะว่าที่นี่คือปลื้มสุโก้ยปลื้มจนอยากจะชวนเพื่อนมากินด้วยเลยอะโทรหาเพื่อนแป๊บฮัลโหลอยากจะชวนมากินอาหารญี่ปุ่นจังเลยอะมาไหมมาแล้ว แกมาเร็วมากเลยอะอุ้ยแต่ไม่มีช้อนไม่มีส้อมไม่มีอะไรเลยอะแกทำไงอะ เฮ้
ครับผมยังไงฝากร้านปลื้มสุโก้ตลาดกลางลาดสวายนะครับเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่ 15 นาฬิกาจนถึง 3 ทุ่มนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีร้านปลื้มซุปเปอร์เล้งนะครับแล้วก็ร้านขาหมูนับตังค์ด้วยครับที่ตลาดกลางลาดสวายเหมือนกันครับผมโซนโต้รุ่ง